ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อาหารทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้ มีอะไรเป็นต้นเหตุ นิทาน มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น สมุทยะ มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด ชาติกะ มีอะไรเป็นแดนเกิด ปภวะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้ มีตัณหาเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหานี้ มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหา มีเวทนาเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวทนานี้ มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนา มีผัสสะเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผัสสะนี้ มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผัสสะ มีสลายตนะเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สลายตนะนี้ มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สลายตนะ มีนามรูปเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็นามรูปนี้มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนามรูป มีวิญญาณเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็วิญญาณนี้มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณ มีสังขารเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สังขารทั้งหลายเหล่านี้ มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเหล่านี้ มีอวิชชาเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลาย หรือว่า เพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเป็นอย่างไรเล่า สี่อย่างคือ กัพลีการาหาร ที่หยาบบ้างละเอียดบ้าง ผัสสะ มโนสัญเจตนา วิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลาย หรือว่า เพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อาหารสี่อย่างเหล่านี้ มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด นิทาน มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด สมุทยะ มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด ชาติกะ มีอะไรเป็นแดนเกิด ปภวะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้ มีตัณหาเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหานี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหา มีเวทนาเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวทนานี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนา มีผัสสะเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผัสสะนี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผัสสะ มีสลายตนะเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สลายตนะนี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สลายตนะ มีนามรูปเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นามรูปนี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นามรูป มีวิญญาณเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วิญญาณนี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณ มีสังขารเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สังขารทั้งหลายเหล่านี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลาย มีอวิชชาเป็นเหตุให้เกิด เป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล